สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Phonsawan ก็จะพามาเก็บมะระขี้นกนะคะ เอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็มะระขี้นกก็สามารถต้มจิ้มน้ำพริกได้นะคะ แล้วก็ สามารถเอาไปต้มจืดได้ แล้วก็ผัดไข่ได้เหมือนมะระจีนปกติเลย เพียงแต่ว่าจะขมกว่าเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบของขมๆนะคะ นี่เลยค่ะ มะระขี้นกนะคะ เหนียวเหนียวไม่ได้เอาอันนั้นมาเก็บ มันก็จะซ่อนๆอยู่ตามใบนะคะ แต่อันนี้ยังไม่โตนะคะ เดี๋ยว เอาไว้ให้ใหญ่หน่อยก็ได้ เอาไปเลยก็ได้ดิ เดี๋ยวว่าถ้าเก็บไปแล้วนะคะ มันจะเหมือนแบบต้นมันจะจะออกใหม่เรื่อยๆนะคะจะทำให้ลูกที่กำลัง มาใหม่เนี่ยมันก็จะติดขึ้นนะคะ เห็นไหมเนี่ยว่าเป็นยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆนี้ก็เก็บเก็บไปทานได้นะคะ แต่ว่าพอดีเรามี นี่เจ้าลูกนี้แล้ว แล้วมาหากันต่อ เก็บไม่เก็บดีไหม เอาไว้ก่อนดีกว่าเนอะ ให้มันใหญ่หน่อย เสียดาย มันยังใหญ่ได้อีก นี่อันนี้อันนี้ใหญ่แล้ว เนี่ย เสียดายอันนี้นะคะ รีบเก็บ จริงๆแล้วก็นี่ใหญ่ประมาณนี้กำลังดีเลยชึบ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่ดีกว่า เอาไป ถ้าถ้าจะทานก็ทานได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะแบบให้หลายๆลูกนะ เก็บแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น แล้วก็พรุ่งนี้มาเก็บใหม่อีกทีมันก็จะเยอะกว่าเดิม อันที่เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะโตไวมากๆเลยเนี่ย ตืดๆ อันนี้คือแบบเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยยังไม่โตนะคะ มะระขี้นกน้อยๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่พามาดูมะระขี้นกเฉยๆนะคะ ก็มะระขี้นกพันธุ์นี้นะคะ ก็ใช้เมล็ดพันธุ์ของ สอนแดงนะคะ ถ้าเป็นเจียไต่ก็จะเป็นลูกยาว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน